สวัสดีครับ Le Français de Chalermkiat Mina วันนี้มาดูเรื่องของการใช้ verbe dire ที่แปลว่าบอกนะครับ dire ก็คือบอกใครนะครับเเรื่อง อะไรหรือเรื่องสิ่งของครับเรื่องอะไรให้ทราบ โดย เป็นคำพูดนะฮะโดยเป็นคำพูด ก็คือ faire connaître une chose à une personne par parole นะครับก็คือ faire connaître une chose à une personne คนนะครับ par โดยเป็นคำพูดครับเราก็เรียกว่า par แล้วก็ parole ครับโดยคำพูด เราดูตัวอย่างประโยคที่หนึ่งนะครับฉันพูดความจริงเราจะพูดว่า je dis la vérité je dis la vérité นักศึกษาพูดสวัสดีกับคุณครู Les étudiants disent bonjour au professeur. Les étudiants disent bonjour au professeur. พวกคุณพูดขอบคุณมากกับทุกๆคน Vous dites merci beaucoup à tout le monde. Vous dites merci beaucoup à tout le monde. เรากล่าวขอบคุณกับทุกๆคน Nous disons au revoir à tout le monde. Nous disons au revoir à tout le monde. ฉันมีอะไรจะบอกคุณ J'ai quelque chose à vous dire. J'ai quelque chose à vous dire. บอกฉันเกี่ยวกับโครงการต่างๆของคุณ Dites-moi vos projets. Dites-moi vos projets ครับ นอกจากนี้เนี่ย dire ยังจะแปลว่าสั่งหรือ ordonner ก็ได้นะครับที่แปลว่าสั่งได้อันนี้คือ dire นะครับ dire นั้นอาจจะแปลว่า ordonner นะครับก็คือ เป็น or แล้วก็ donner ครับที่แปลว่าสั่ง เช่นพ่อได้บอกให้ฉันเงียบหรือพ่อสั่งให้ฉันบอกให้ฉันเงียบนั่นเองก็บอกว่า Mon père m'a dit de me taire. Mon père m'a dit m'a dit de me taire ครับ เราก็จะได้ว่า Mon père ครับ père แล้วก็ m'a dit de ครับแล้วก็ me taire นะครับ หรือว่าคุณครูอนุบาลเนี่ยบอกเด็กๆให้เงียบบอกเด็กๆให้เงียบ เราก็จะพูดว่า la maîtresse la maîtresse dit aux enfants de se taire ก็คือ la maîtresse La maîtresse คุณครูนะครับ La maîtresse dit aux enfants aux enfants นะครับ de se taire ครับ de se taire บอกให้เงียบ นอกจากนี้ dire ยังอาจจะหมายถึงว่า on dirait นะครับ dire อาจจะหมายถึงเอ่อ on dirait หรืออาจจะหมายถึง on croirait on croirait นะครับ ก็คือเอ่อ on แล้วก็ on croirait นะ croirait ก็แปลว่าเราเชื่อกันว่าว่ากันว่ากล่าวกันว่านะครับ อันนี้ก็คือว่ากันว่าเชื่อกันว่ากล่าวกันว่าเราจะมาดูกันนะครับ ตัวอย่างเช่น เราบอกว่าเอ่อประโยคก็คือ เขาว่ากันว่านะฮะว่ากันว่าฝนจะตกนะฝนจะตกนะครับ หรือเชื่อกันว่าฝนจะตกนะครับ เราก็จะพูดว่า on dirait on dirait แล้วก็ il va pleuvoir ครับว่ากันว่าฝนจะตกนะครับ on dirait il va pleuvoir ครับก็จะได้ว่า on dirait ครับแล้วก็ il va pleuvoir ฝนจะตกนะครับ หรืออีกประโยคหนึ่งเราอาจจะพูดว่า เชื่อกันว่า เชื่อกันว่าฝนจะไม่ตกครับ เราก็จะพูดว่า on croirait il ne pleuvra pas ครับ ก็คือ on ก็ croirait ครับ on croirait ครับ แล้วก็ qu'il ne pleuvra pleu แล้วก็ pas il ne pleuvra pas il ne pleuvra pas นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของเชื่อกันว่าอีกตัวอย่างหนึ่งเราอาจจะถามว่าจะถามว่าอย่างไรดีจะถามว่านี่คืออะไรนะครับก็คือถามว่า Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est นี่คืออะไรครับ เราก็บอกว่า on dirait on dirait une tomate ครับ ก็คือถ้าถามว่านี่คืออะไร น่าจะเป็นมะเขือเทศนะ ครับ เราก็จะถามว่า Qu'est-ce que c'est นะครับ Qu'est-ce que c'est คือนี้คืออะไรครับ เราก็ถามว่า Qu'est-ce que c'est นี่คืออะไรนะครับ Qu'est-ce que c'est แล้วเราก็ตอบว่า on นะครับ แล้วก็ pourrait on pourrait une tomate น่าจะเป็นมะเขือเทศนะ ทีนี้การใช้ dire สุดท้ายก็คือ vouloir dire นะครับ vouloir dire vouloir นะครับ แล้วก็ dire vouloir dire แปลว่าอะไรครับ แปลว่าหมายความว่านั่นเองนะครับ ก็คือแปลว่า signifier นะ signifier ครับ หมายความว่านะครับ ก็คือหมายความว่า ตัวอย่างของเรานั้นอาจจะมีตัวอย่างว่าตัวอย่างคือ sais-tu sais-tu ce que ce mot veut dire ก็คือนายรู้ไหมว่าคำนี้หมายความว่าอย่างไรนะครับ หรือว่าว่าเธอรู้ไหมว่าคำนี้หมายความว่าอย่างไรนะครับ ก็คือเธอรู้ไหมว่าคำนี้หมายความว่าอย่างไรครับ เราก็จะพูดว่า sais-tu นะฮะก็คือ sais-tu ce que ce mot ce mot veut dire นะครับ veut dire veut dire นะครับ ทีนี้อีกตัวอย่างประโยคหนึ่งเราอาจจะถามด้วยประโยคที่ว่า Ces deux mots ces deux mots ne veulent pas dire ne veulent pas dire la même chose ก็คือถ้าภาษาไทยเราจะพูดว่าคำสองคำนี้ไม่ได้มีความหมายเหมือนกันนะฮะ Ces deux mots ne veulent dire pas la même chose นะฮะ สองคำนี้ไม่ได้มีความหมายเหมือนกันนะครับ เราก็จะพูดว่า ces deux mots แล้วก็ ne veulent นะครับ ne veulent ne veulent pas dire la même chose la même chose ครับ ne veulent pas dire la même chose อันนี้ก็คือตัวอย่างของ dire ของเราในวันนี้นะครับ